คืนที่สาม เสียงจากในห้องน้ำ คืนที่สามความเงียบกลับกลายเป็นเสียงที่ดังเกินทน แก้มนั่งนิ่ง กลัวแม้กระทั่งเสียงฝีเท้าของตัวเอง เธอหันไปทางประตูห้องน้ำ แล้วได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้อยู่ข้างใน แต่ประตูยังปิดอยู่ แก้มเดินไปช้าๆ ยื่นหูแนบกับประตู มือเธอสั่น เธอได้ยินเสียงกระซิบใกล้ๆหู อย่าเปิด ลูกบิดหมุนเองช้าๆ เหมือนมีใครอยู่ข้างในนั้น ประตูเปิดออก แต่ข้างในไม่มีแม้แต่แสงไฟ เธอถามออกไปเบาๆ มีใครอยู่ในนั้นไหม กระจกกลางห้องน้ำมีไอน้ำจับเต็มไปหมด เธอเช็ดกระจกและเห็นบางสิ่งปรากฏด้านหลัง แก้มหันหลังกลับ แต่มันหายไปแล้ว ฝาชักโครกเริ่มยกขึ้นช้าๆ โดยไม่มีใครแตะ เธอก้มลงไปดู ในโถนั้นมีเส้นผมสีดำลอยอยู่ น้ำค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดง เลือดไหลออกจากท่อ แสงไฟเริ่มกระพริบเหมือนจะดับทุกเมื่อ ฝ้ายยืนอยู่ที่มุมห้อง ไม่มีขา ตาเป็นสีขาวโพลน แก้มกรี๊ดแล้วพุ่งออกจากห้องน้ำ เธอนั่งพิงผนังห้อง มือสั่น น้ำตาไหล จอหน้าโทรศัพท์แสดงเวลา 02:03 อีกแล้ว เธอปิดไฟทุกดวง เหลือแค่แสงจันทร์ที่ลอดม่าน ใต้เตียงเสียงกระซิบเริ่มชัดขึ้น ถึงตาเธอแล้ว เธอก้มลงดูใต้เตียง ไม่มีอะไร แต่เสียงหายใจดังอยู่ตรงหู ในกระจก ภาพเธอกับเงาเคลื่อนที่ไม่พร้อมกันอีกแล้ว กระจกแตก มือของฝ้ายพุ่งออกมา